บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเก วิหารติ กัปปิลวัตถุสมิมหามณีมหตาภิกขุ สังเคนะสิทธิงปัญจ มัตติหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจะโอกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังสัจสัจจะ นายภิกขุสังฆัญจะอัตโคจตุนังสุตวาส กายิกานังเทวนังเอต ทะโหสิ อะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังฆัน สัง เคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโอกธาตุหิ เทวกะเทวตาเยภเยนะสนิปติตาโหติภควตัง ทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันโนนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภควโตสันติเกปัญเจกะคาถา ภายเยยามะติ อัตถโก ตาเทวตา เสยถาปิ นามะภะละวาปุริโส สัมมัจจิตังวา พาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวา พาหังสัมมิเชยะเอวะเม วะ สุทธาวาเทสุ ทิเทเวสุ อินทระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัต โขตาเทวตาภควตัง อภิธาเทวตาเอกมันตัง อัจฉตังสุ เอกมันตังทิ ตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมะโยปะวะ วะนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมะสมะยังคิทักขิตายะยะปะอปะลาชิตะสังคันติ อัตถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ อัตตภิกเขวโต สมาทหังสุงจิตตัง อัตตโนอุชุกมันกังสุสารถีวะเนตานิคะเหมะ ตะวาอินทริยานิรักขันติปันทิตา ตาติ อัตโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาขีลังเชตวา ปะลีคังอินทะขีลังโอทันจะ มะ เมชาเตจรันติสุทาวิมะลาจักขุ มัตตา สุทันตาโสสุนาคติอัตโข ปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เย เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตนะคะ มิสันติ อปายะภูมิง ปหายะมะหุสัง เทหัง เทวกายาปริปูริสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยภเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตัง ทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามมัฏฐานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควัน ตานัง เอตปะมะเยวะเทวตาสันนิปติตาหิ อเหสุง เสยถาปิไมหัง เอต ละหิเยปิเตภิกขเวภวิส ติอนาคตมัฏฐานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานัง เอตปะมะมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิส ติ เสยถาปิไมหังเอต ละหิอาจิเขสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตตะกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทติสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกันตังสุนาถสาธุกัง มนาสิกะโรธะ ภาลิสามิติเอวังพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโอจะ สีโลกมนุสกัส สามิยัตถะภุมมาตทัตถิตาเยทิตากิริคัมภะลัง ปหิตตาสมาหิตา ปูถูสีหาวลิเลนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสน มนาวิลาปิญโยปัจจสะเตยัตตวาวิวเนกาปิละวัฏเวตโตอมันตเยสัทธาสาวเกสรเนรเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะ อะปะมะกะลุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปะตุ ระหุญาณัง อะนุ สา นะสัสสนัง เอ อะเปเก สะตะ มัตถะ ถุง สหัสสัง อัฏฐา ทิตตะลิง สัตตัง เอเก สหัสสานัง อะมะนุสสานะ มัทธะสุง อะเปเกนะ นันตะมัทธะขุง ทิสา สัพพาภุยาอะ หุง สัจจะสัพพังอภิญญายะวะวิขิต วานะจักขุมาตโตอมันตะเยสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาภิกันตา เตวิชานะถาภิกขโว เยโวหังกิตตยิสสามิ ขิหาหิ อนุปุพพโสสัต ตะสหัสสาวะยะขา กุมมากาปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง ชะสหัสสาเหมวัตตายะคานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง สาตาคิลาสิ ติสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลังอิจเจเตโสภะหะสหัสสา ยะขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชติ มันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง เวนสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตยติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง กุมพิโลราชหิโก เวลุลัสสะหิ เวสนังพิญโยนังสตะสหัสสะสังยะกานัง ปะยิรูปาสติกุมพิโลราชหิโกโสปะคะสมิติงวลังบุริมัจจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติกันทัปปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตาสัพพะโวอินทมนามหาพลาอิทิมันโตชติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังมันวิติงวลัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรูโหปปสาสติ กุมคันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสัพพะโวอินทมนามหาพลา อิทิมันโตชติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังไม่วิติงวลังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตาสัพพะโวอินทมนามหาพลาอิทิมันโตชติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังไม่มิติงวลัง อุตตรัญจทิสังราชาวิ กุเวเรโลปปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอิทัมมนามหาภลาอิทิมันโตชติมันโตวันมันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังมมิติงวลัง บุริมะทิสังทัตตลัตโถปทักขิ กิเนนะวิรุลุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวเรโลอปะ ตังทิสังจัตตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโลทิสาทัต ละมานาอัญชทังสุ วะเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสทาสาอาคูวันจะนิกาทัส สัทธามายา กุเวเรนทุ เวเรนทุ วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุเนนทุนินันทุจะ ปานาโทโอปะพมันโต จะเทวสุโตโตจะมาตะลิจิตตเสโนจะคัมภพโว นะโพราชาชะโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจ วะ ทิม พะลูสุริยะจัจฉสาเอเตจันเหจะราชาโนคันธปาสหราชุทิ โมทมานาอภิกามุงภิกุนังมมิติงวลังอัฏฐคูนาสภานาคาเวสาลาสหัจจสกาตัมพลัสสะตะลาอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนา ทัตตะลัทธาจะอาคูนาคายสสิโนเอลาวันโนมหา ลาโคโสภาคะสมิติงวลัง <coughs> เยนาคะ ราชีสหสาหรันติ ทิพาชิตาปักขิ วิสุทธจักขู วิหายสาเต วนะมัจฉจัตปัตตา จิตตลาสุปัญญาอิ ติ เตสะมามัง อะภยันตะ ทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิ อุป หยันตานาคาสุปัญญาสละ มะกังสุพุทธังจิตตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหา ภิสมาอสุราทานเวคสาเวทปัญจิตสุจิตติจะปะหา ราโท นะมุจีสห สะตัสสะ ภะลิปุตตานัง สัพเพ เวโรจะมานากาสันในหิตวาภะลิงเสนัง ลาหุพันธมุปาคะมุง สะมะโยธานิ พันเท ภิกขูนังสมิติงวลัง อาโปจะเทวาปัจจวีจะเตโชวาโย ตถาคะมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสะสสาสหเมตตากรุณา ยิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสถากายสิเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตยิติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังมมิติงวลังเวนทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิ สาเทวาจันทมาคูปุรจิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรจิตา นักขันตานิปุรจิตาอาคูมันทวลาหกา วะสูนังวาสโวเสโถสโกปาคะ ปุรินทัสโสทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโน โมทัมมนาภิกามุภิกุนังมมิติงวลัง อะถาคูสหภูเทวาชละมัต ถิสิขาลิวะอริทตาจะโลชาจะอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ อันตุตาอะ เนชกาสุเรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะ เนสิโนทัสเสเตทัสถากายเยสเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตยติมันโตวนะวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุภิกุนังมมิติงวลัง สมานาสมาสหามนา มานุสา มานุสุตตมาจิทาปัต ทูสิกาอาคูอาคูมโนปัตทูสิกา อะถาคูสหโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามาหาปาลคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสถากายเยสเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตยติมันโตนะวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุภิกุนังมมิติงวลังสัพ สุกากรุมหากรุณาอาคูเวขนะสาสหโกทาตะไคหาปะโมคาอาคูเทวาวิจักขนาทัตทามัตตาหาละคันชา มิสกาจยสสิโนทันะยังอาคูปัจจุโนโยทิทา อภิวัสสติ ทัสเสเตทัสถากายสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุวิกุนังไม่ติงวลัง เขมิยาตุสิตายามากันหกาจยสัสสิโน สัมพิตากตาลาภเศรษฐาโจติมานาจะอาสวานิมาลตติโนอาคู อัฏฐาคูปนะนิมิตาอาเสเตทัสถากายสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุภิกขุนังไม่ติงวลัง ทัสเสเตททีวินิกายาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโต วะเยนะอาคันชุงเยยันเยสทิสาจหะ ปวุตตชาติมัคคีลังโอนคะตินนะมะนาสวังทักเขโมทัตตรัตนาคังจันทังวะอสิตาติตังพรหมปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสห สันนังกุมา โลตัส โสจะโสภาคะสมิติงวลังสหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมทิฏฐิทัตติ อุปัน โนชุติมันโต พิสมากายโย ยสสิโสทัสเสถะอิสลาอากูปัน ปัจเจกวะวัตติโนเต สัญจะมัจจโตอาคูหา ลิโตปริวาหิโตเตจะสัพเพ อภิกาเตสินเทเทเวสุภมะเกมาละเสอภิกามิปัจจกันหัสสะมัน ดิทังเอถะคันหัตถพันธตะ ลาเคนะพันธมัตถโวสมันตาปะริ วาเลถะมาโว มัจจิงทะโจกิจะอิติตัสสะมหาเสโนกันหะ เสนังอเปสยิวารินาตะละมาหะจะ สะลังกัตตวาภา เพระวังยถาปาวุสโกเมโข ยะนะยันโตปะวุชิโก ตัสสะโสปัญ จุทาวัตติสังกนโตอะสะยังวะ เสตัญจะสัพพังอภิอภิญายะ วิวิกิตวาจักขุมาตโตอามันตเยสถาสาวเกสรเนรเต <coughs> มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานัถาภิกขโว เตจะอปมะกะลงสุตวาพุทธศาสนังวีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอัจจยุงสัพเพชิวชิตะสังคามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูตาหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ